รัฐบาลเปิดให้ใช้มอเตอร์เวย์สายอีสานฟรี ระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 เมษายน 2564 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับวันนี้เนี่ยรัฐบาลเขาได้อนุมัตินะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 64 นี้เนี่ยประชาชนที่ต้องการจะเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือท่องเที่ยวเนี่ยสามารถใช้ทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 ช่วงปากช่องสีคิ้ว ระยะทาง 35.75 กิโลเมตรได้ฟรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 19 เมษายน 64 ซึ่งเป็นเส้นทางที่เปิดให้ใช้ฟรีเพิ่มเติมในช่วงเทศกาลสงกรานต์นอกจากทางหลวงพิเศษที่เขาเปิดให้ใช้ฟรีไปแล้วนะครับ ก็คือทางหลวงหมายเลข 7 กรุงเทพชลบุรี พัทยา และทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 บางปะอิน บางพลี และพระประแดง ต่างระดับบางขุนเทียน ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 16 เมษายน 64 ที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและรองรับการเดินทางสู่ภูมิภาคต่างๆนะครับ มอเตอร์เวย์สายอีสานนี้เนี่ยก็เป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองที่เชื่อมต่อจากกรุงเทพมหานครไปยังภาคอีสาน โดยเริ่มก่อสร้างระยะแรกก็คือช่วงบางปะอิน นครราชสีมา ระยะทางเนี่ยรวม 196 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางขนานกับถนนพหลโยธิน และถนนมิตรภาพ และมีกำหนดการเปิดใช้บริการเต็มรูปแบบในปี 2565 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ 9 ถึง 19 เมษายน 64 เขาก็เปิดให้ใช้ เส้นทาง เป็นทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 ฟรีนะครับ ช่วงปากช่องสีคิ้ว ระยะทาง 35.75 กิโลเมตรนะครับ